เปิดภาพวันวาน หกสิบ ปีก่อนกับความสวยระดับจักรวาลของอาภัสราหงสกุล นางงามจักรวาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และจีรนันท์ เศวตนันทน์ รองนางงามจักรวาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ต้องบอกว่าสวยงามโครงหน้าแป๊ะสุดๆ เป็นธรรมชาติมากหลายคนเห็นแล้วต่างลงความเห็นในทิศทางเดียวกันว่าสวยของแท้สวยอมตะมาก ทั้งนี้ปุ๊ก อาภัสราหงสกุลปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบแปด ปีเป็นคุณแม่ของป๊อก พัสสันกรจิราธิวัฒน์ และเป็นคุณย่าของหลานแฝดมีก้ามีย่า ซึ่งหากใครติดตามอินสตาแกรมจะเห็นภาพและไลฟ์สไตล์ของย่าปุ๊กอาภัสราอยู่กับหลานๆ และทำกิจกรรมต่างๆที่สำคัญยังได้เห็นความสวยแบบอมตะที่ถึงวันนี้ยังคงงดงามมาก หากย้อนประวัติการเข้าประกวดนางงามของอาภัสราหงสกุลเกิด สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ชื่อเล่นปุ๊กได้รับตำแหน่งนางสาวไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด และตำแหน่งนางงามจักรวาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เป็นนางงามจักรวาลคนที่ สิบสี่ ของโลก คนที่สองของเอเชียต่อจากอากิโกะโคจิมะจากประเทศญี่ปุ่นที่ครองตำแหน่งนางงามจักรวาล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า อาภัสราเป็นนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทย